ลดพื้นที่ทำกินแล้วก็มาเพิ่มสวนเกษตรผสมผสานว่าผลไม้ทุกอย่างที่เขาปลูกอ่ะมันได้ผลผลิตไปกินน้ำได้เงินน้ำแล้วก็ได้ความสวยงามมีรายได้เข้าทุกมื้ออย่างหน่อยๆก็พันหนึ่งสองพัน
ครับ ต่อมื้อ
ตัวมื้อ
ปัจจุบันนี้นี่ขั้นผู้ใดบอกแม่ว่าเป็นคนบ่มีค่าอย่าไปเสียเขาเด้อหลายปานนี้
บ่เสียแล้ว ปลูกไว้หลายปานนี้
บ่มีตบเข่าใส่เลยบ่มีค่าจังเลยไปเบิ่งอยู่หน้าข่อยแน่ว่าสิแล้วนะ สวัสดีครับพี่น้องครับเกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมสุดยอดสวนผสมผสานของคุณแม่นาโคตมะนี่ครับเจ้าของแปลงเพิ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้าน้องน็อต
ครับ พิกัดแปลงกายุหม่องเก่าบ่บ่คันได้ย้ายไปไสบ่แม่
บัวบ่ใหญ่
<laughs> อยู่บ้านห้วยโจดตำบลโนนขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัด
หนองบัวลำพู
สุดยอดเลยจักไร่ครับแม่เฮ็ดสวนทั้งหมดนี่
พื้นที่ประมาณห้าไร่จ้ะ
ห้าไร่
จ้ะจ้ะ
ครับผมปลูกผสมผสานเบิดเลย
ปลูกผสมผสาน มีไม้ยืนต้น
ครับ
อ่า ย่างหน้า พะยุง บักม่วงบักพร้าวจ้ะ แล้วก็ผลไม้ อย่างเช่นหมักทุเรียนก็มี
ทุเรียนก็มี บักเงาะมีป่ะแม่
บักเงาะก็มี
บักเฟืองเลยครับ
บักเฟืองบ่มี
บักไฟได้แม่
บักไฟมีบักแง้วมี
<laughs> โอ้ บักพร้าวส้มโอนี่มี
มีบักพร้าว
สุดยอดเลยในพื้นที่หาไร่แรกเริ่มเดิมที่พื้นที่เป็นยังไงครับแม่
พื้นที่ก็เป็นไร่นา
ครับผม
ไร่นาแล้วก็เฮ็ดนามาเรื่อยๆแล้วก็แม่เลย ว่ามันหมองดำมันหลายแม่เมื่อยไหม
ครับ
แม่ก็เลยว่ามีโครงการว่า ลดพื้นที่ทำกินแล้วก็มาเพิ่มเป็น สวนเกษตรผสมผสาน
ครับ มีความคิดจังไดคิดว่าเกษตรผสมผสานคือสิดีกว่าการเฮ็ดนาก็สิตัดสินใจครับ
นี่ความคิดว่าถ้าเฮ็ดเกษตรผสมแล้วแม่สิดำได้ดำหน้าหน่อยลง
โอ้ ดำนาสุปีไรมันเมื่อย
มันไง
ครับผมโอ้แม่นอีหลี
แม่น
เมื่อยมาแต่น้อยเท่าใหญ่
แม่น
ครับผมเอาละบาดนี้เศร้าอยากดำหน้าแล้วนะครับมันนี่ดำแล้วบ่แล้วได้บัดนี้แม่ฮอดยามเกี่ยวมาแฮงเขานาเขานาฮอดแฮงคักบัดนี้
มันเกี่ยวอีกเนี่ย
ฮ้อนก็เก่าอีก
ฮ้อนก็เก่า
ครับผมหลังสู่ฟ้านาสู่ดิน
แม่น
สัวสีมือสัวสีคำนะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
บัดที่นี่เป็นยังไงครับหลังจากที่เราตัดสินใจมาเฮ็ดเป็นผสมผสาน
มันก็บ่ได้ดำหน้าแล้วบัดที่นี่
ครับผม
มันเต็มไปด้วยต้นไม้
เต็มไปด้วยต้นไม้แล้ว
ข่า แม่น
ครับเฮาปลูกเทื่อเดียวมันอยู่ได้โดนๆเลย
แม่นอยู่ได้โดนๆ
โอ้สุดยอดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมมักแห้งในพื้นที่แม่หาไรนี่เต็มไปด้วยพืชไปเบิดทุกตารางเมตรเลย
อืมจ้ะ
ขออนุญาตยังยางชมได้ไหมครับ
อ่ะยัง
เริ่มมาได้จักปีแล้วครับแม่
เอ่อประมาณนะ แม่ปลูกข่านี่ประมาณสองปีกว่า
ครับ
ถึงสามปีแต่ว่าเฮ็ด สวนเกษตรผสมผสานนี่ก็ประมาณห้าปีแล้ว
ครับผมเฮ็ด
ครั้งแรก
เกษตรผสมผสานมาประมาณห้าปีแล้ว
จ้าจ้า
ครับแต่ว่าที่เริ่มมาปลูกข่าได้สองปี
แม่นได้สองปี
สองปีกว่า
สองปีหน่อยๆจ้า
ครับผม โอ้การปลูกข่านี่เรียกว่าเป็นพืชร่องนะแม่เนาะ
แม่นพืชร่องที่เอ่อมีรายได้โอเค
ครับโอเคเนี่ยไหนแม่
โอเคแบบว่าตื่นเช้ามามีคนโอนเงินให้
ครับ
แล้วก็เฮาส่งของไปเพิ่น
โอ้
แต่ว่าของที่แม่ส่งก็ อ่าให้มันสวยงามได้อล่ะ
ครับ
จังคาจังสีแม่ก็เลือกสายพันธุ์ให้เพิ่นต้นงามๆส่งไปให้เพิ่น
ของดีมีคุณภาพ
จ้ะ
ครับผมโอ้เป็นพืชเสริมที่มีรายได้หลักสายพันธุ์อย่างแม่เนี่ย
อ่าเกษตรแดงใหญ่
ข่าเกษตรแดงไง
สายพันธุ์มาจากอุบลราชธานี
เป็นสายพันธุ์มาจากอุบล
แม่น
นะครับปัจจุบันนี้หนองบัวลำภูก็มีแล้วเกษตรแดงไง
แม่นจ้ะ
สูงจนเทิน
สูงเจนเทิน
ยาวเคเลียดเลย
<laughs> ยาวเคล็ด
ครับปลูกเป็นแถวเฮ็ดสังหลางอยู่ <laughs> วันนี้คือเป็นระเบียบเรียบร้อยดีแต่แม่ว่าเป็นทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องปรับใส่นะครับ
อ่าแม่ใส่อ่าฟางที่เพิ่นอ่าฟางที่เพิ่นอัดเฟี้ยงนะ
ครับผม
มามาผูกเพราะว่ามันมีความเหนียวเด้นี่
ครับ ใส่เชือก เชือกที่เขาใส่ในการอัดฟางนั่นแหละ
แม่นแม่นแม่น
เพราะมันก่อใหญ่มาแล้วจักปีครับแม่ถึงเริ่มมาเอาเชือกมามัดนี่ครับเนี่ย
อ่าปีกว่าๆมันก่อใหญ่เกินไป
กะว่ามันก่อใหญ่แล้ว
มันยาง มันยางยาก
แตกก่อละเกละกาแล้วให้เอาเชือกมามัดปุ้มเขา
แม่น จ้าจ้า
จัดรูปทรงให้เขาสวยๆ
แม่น แต่ก่อนนี่นี่ลูกค้าจองแล้วแม่เอาเชือกมาผูกไว้นี่
เอามีลูกค้าจองแล้ว
แม่นสั่งจองแล้วนะจ๊ะ
โอ้สุดยอดเลยจักบาทครับก่อนนี่
ก่อนนี่ห้าร้อยจ้ะ
ห้าร้อยบาท
จ้ะ
สุดยอดแม่ครับตอนแรกที่เฮามาปลูกเฮ็ดเกษตรผสมผสานตะกี้ขายเขาเนาะ
แม่น
เกี่ยวเขามาแล้วก็เขาลงสีอย่างเดียวเฮามาเฮ็ดเกษตรผสมผสานมันบ่มีตลาดรองรับบ่คิดยากว่าเฮ็ดหลายๆเราจะไปขายไสบ่แม่
บ่มีแล้วตลาดรองรับมีตั้งแต่หัวใจแล้ว
ครับ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดด้วยใจฮักนี่คันบ่งามเฮาบ่เศร้าเด้
ครับ
หาแต่แนวมาใส่มันอยู่หั่นล่ะ
ครับผม
ถึงเวลางามแล้วบัดนี้คนมาเห็นโอ้อยากได้ อยากได้เฮ็ดไงบัดนี้
มันก็ซื้อตัวแม่
ซื้อแหน่ นั่นล่ะมันก็มีรายได้ตัวบัดนี้แหม
คันมันอยาก โอ้ก็เกิดรายได้เอง
แม่น
ครับผมบัดนี้ปัจจุบันนี้ก็มีมาเรื่อยๆตั้งแต่แม่เริ่มเฮ็ดมาจนได้เข้าห้าปีแล้วนี่เกษตรผสมผสานเริ่มมีรายได้เป็นก้อนตั้งแต่จักปีครับเฮ็ดจักปีถึงมีรายได้แม่
มีทุกมื้อ อ่า นี่ล่ะตอนแม่เริ่มโพสต์ขายคานี่มีรายได้เข้าทุกมื้อ
ครับ
แม่นอย่างน้อยๆก็พันหนึ่งสองพัน
ต่อมื้อ
ต่อมื้อ
พันหนึ่งสองพันเลย
แม่นจ้ะ
ป๊าดตัวครับ
แต่ว่าก็เริ่มมาประมาณแค่สี่เดือนเนาะสี่ห้าเดือนนี่แหละ
อ๋อเพิ่งเริ่ม
แม่นเพิ่งเริ่มขาย
แสดงว่าเขาบอกว่าเฮ็ดเกษตรใช้เวลาสี่ปีห้าปีถึงสิเริ่มอยู่ตัวมีรายได้แม่นอีหลีตัวนี้แม่
ก็พอก็เป็นไปได้เพราะว่าแม่ทดสอบแล้วนี่
ครับ
รู้แล้วนี่
ใช้เวลาลองผิดลองถูกเนี่ยแล้วก็การบำรุงปลูกพืชรอเขาใหญ่เนี่ยเฉลี่ยสี่ห้าปีเริ่มมีรายได้
แม่นจ้ะ
โอ้พี่น้องผู้ใดสิอยากเฮ็ดต้องเตรียมตัวนำเนาะแม่เนาะ
แม่นไหม
เพื่อไว้จักสี่ปีห้าปีค่อยค่อยไปหาอ่านใส่รายได้นะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับผมตะกี้คิดบ่ว่าเฮ็ดแล้วสิขายนี่ครับ
บ่คิด
ครับ
บ่คิดแล้วก็กว่าสิคิดว่าอ่าต้องเป็นค่าเป็นหยังว่าติแม่ว่าทุกมื้อคนตื่นเช้ามานี่มีการบริโภคเนาะ
ครับ
ใส่กับข้าวบ่อันใดก็อันหนึ่งนะ
ครับแม่
แม่ก็เลยปลูก
อืม
พอแต่ปลูกแล้วเออมันก็คือความคิดมันก็ขายได้
ครับผม
ขายได้โดยที่เราบ่ได้ตั้งใจนะ
โอ้ ขายได้แบบอัตโนมัติ
แม่นอัตโนมัติ
แบบว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิขายแต่มันได้ขายเอง
แม่นแม่นแม่น
เป็นผลพลอยได้ว่าต่อไป
แม่นแม่น
เนาะแม่เนาะครับผม
แต่ว่า สวนแม่ส่วนหลายสิเป็นวัยรุ่นเด้
ครับ
มาเบิ่งงาน
ว่าครับ
แม่นอายุยี่สิบกว่านี่
โอ้
มาเบิ่งว่าเอ้า เป็นหยังค่าแม่คืองามแท้ผมอยากให้แม่กับพ่อผมเฮ็ดบ้างจังซี่แหม
โอ
ส่วนห้ลายสิมีอายุ สามสิบหน่อยๆยี่สิบกว่านี่
ครับผม
ที่เขามา
วัยรุ่นเนาะแม่เนาะสิ
แม่นวัยรุ่น
สิเห็นความสำคัญกับเกษตรทฤษฎีใหม่
น่าจะเป็นแบบนั้นแม่ว่าเนาะ
แม่นอีหลีครับเพราะว่าวัยรุ่นเขาสิมักหาข้อมูล มันต้องปรับเปลี่ยนนะนะบางคนพี่น้อง เพื่อนฝูงที่เป็นวัยรุ่นคือกันเขาสิเห็นแล้วว่าเฮ็ดนามาแต่ปูแต่ปู่พุ่น
อืม
มันบ่เปลี่ยนแปลงจักเทื่อฐานะครอบครัวนั่นบ่หนำซ้ำเป็นหนี้
อืม
เป็นหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่นะแม่ก็เลยคิดอยากปรับเปลี่ยนไปศึกษาหาข้อมูลเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่
แม่นแม่น
ก็เลยสิเกิดความสนใจเป็นลักษณะนี้ครับผมสุดยอดเลยค่างามแฮงเด้นี่แม่ ปัจจุบันนี้นี่คันผู้ใดบอกแม่ว่าเป็นคนบ่มีค่าอย่าไปเสียเขาเด้อหลายปานนี้
<laughs> บ่เสียแล้วปลูกไว้หลายปานนี้
บ่มีตบเข่าใส่เลยบ่มีค่าจังเลยไปเบิ่งอยู่หน้าข่อยแน่ว่าสิแล้วนะ <laughs> สุดยอดแฮงนะครับกอใหญ่กองามแฮงนี่นี่แม่ค่านี่ ส่วนสิได้กอใหญ่ๆงามๆป่านนี้ปลูกโดนมาได้นี่แม่นี่ครับ
ซุ่มรุ่นนี้ปีประมาณปีห้าเดือนรุ่นนี้
ประมาณหนึ่งปีห้าเดือน
ประมาณประมาณเด้
ครับ
ขึ้นกับบ่หลายลงกับบ่หลาย
ประมาณหนึ่งปีห้าเดือนบวกลบนะครับก่อใหญ่กว่าสูงแห้ง
แม่น แม่นจ้ะ
มาที่นี่ค่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะในร่องกลางนะแม่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเม่นหลักร่องหลักๆนี่จะเป็นพืชไม่ผล
จ้าจ้า
เนาะครับเนาะ หลากหลายแห้งทั้งบักกูดบักนาวคือแม่เพิ่นไรแหละครับรวมไปถึงบักพร้าวบักม่วง
มะกรูดบักนาวมีบักนาวยักษ์น้องนอด
มันสมอะไรแม่เนี่ย
มันสมคือกับมะนาวหน่อยเฮาล่ะสมอมหวาน
ครับ โอ้ เปรี้ยวอมหวาน
เอาไป แม่นเปรี้ยวอมหวาน
ไม่ มันใส่แต่มะฮุ่งบ่ได้เด้แม่เปรี้ยวอมหวาน
ใส่ได้ ใส่ได้อยู่แม่ก็เอาไปกินแทน
นี่บ่บักนาวแม่นี่
แม่นเอา
ป๊าดตัวครับ
เด็ดเอาหน่วยที่มันแก่แล้ว
นี่ ไปอันเฮียโอ้โอ้เฮียอะไรแม่
ก็เป็นหยัง
เฮียนงานหนึ่งมันมันสิใส่สามหน่วยแล้วงานบ่นี่เขาสิมาหน่วยใหญ่ปะนี่
แม่น ย่ำนี่หม้อนึงก็ใส่ลูกนึงพอดีเลยเพอเพอบ่หมดเนาะ
ป๊า ด เขาเอิ้นบักนาวหยังครับ
อ่ามะนาวสายน้ำผึ้ง
บักนาวสายน้ำผึ้งเนื้อหน่วยบักใหญ่
ยักษ์สายน้ำผึ้ง
ครับผมรสชาติเป็นไงแม่
รสชาติเปรี้ยวอมหวาน
ครับเปรี้ยวอมหวาน
แม่นจ้ะ
เอาบ่ได้สมจิตคือบักนาวเฮ็ดกับเขาเฮาบ่ครับ
บ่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 สมจิต
อืมเขาสิเป็นลักษณะบักนาวคั่นไอ้บีบน้ำนั่นแม่เนาะ
แม่นแม่น
บีบคั้นน้ำใส่ขวด
จ้ะ
นะครับไปใส่น้ำงานน้ำหยังอู้อยากได้พันธุ์นี้นะแม่เนาะนอกเหนือจากบักนาวแล้วได้แม่มีหยังอีกยังมึงจังหน่อยไปครับ
แม่ก็มี บักม่วง
ครับ
บักม่วงกำลังดกนี่หน่วย้ซ้ำซายอยู่นี่
โอ ในหมุนเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะครับ
ม่วงสายพันธุ์ไหนอันนี้แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นนะครับพี่น้องสุดยอดเลยหลายแห้งนะแม่เนาะ
แม่น ละ
โอ้ยมะม่วงแก้วขมิ้นนาแรงเป็นหน่วยบ่นี่แม่
เป็นเขาเป็นสามเทือ
เป็นสามเทือ
แม่นสามเทือปีหนึ่ง
ครับผมแก้วขมิ้นหรือเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่ามะม่วงสามฤดู
สามมันเป็นสามเทือเนาะ
ครับย่างมาหมองนี่ก็เป็นบักมี่ป่ะครับ
บักมี่
โอ้เนี่ยมันยังสีบ่มัก
<laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันยังสีมักด้วยปะนี่
บ่
เพราะว่าย่ายซื้อสี
<laughs> กลายเป็นมันยังสีมาบักมี่
แล้วก็มีบักนัด
โอ้
มีมีบักนัด
แล้วก็มีบักนัด
แม่น
หลากหลายแห้งนะแม่เนาะ
หลากหลายเลยอันนี้ก็
หมักละมุด
มักละมุด
ครับผม
อืม
มีไปทั่วเลย
จ้ะ
สวนแม่เนาะครับ สมกับเป็นสวนผสมผสานนี่หลี โอ้สุดยอดเลย
อันนั้นกับบัก อ่าบักแง้ว
ครับบักแง้วก็มี
บักแง้วใหญ่
ต้นกล้วยบักเขียบ
ต้นกล้วยจ้ะบักเขียบ
หลายแห้งนะแม่เนาะ
จ้ะ
ปัจจุบันนี้คิดว่าเคสมาหาปีนี้เริ่มประสบความสำเร็จไปแม่ครับ
คันอยู่ระดับนี้แม่ว่ามันสำเร็จแล้ว
ครับ
สำเร็จแล้ว มันสิสำเร็จจักเปอร์เซ็นต์นั่นเป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่ามันทำ เงินให้เฮาได้
ครับ
โดยที่เฮาบ่คิดมาก่อนว่ามันสิทำได้นะ
อ๋อบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดเงินให้เฮาได้จากการทำเกษตร
แม่น แม่นมันเป็นรายได้แบบ เฮาที่บ่ได้ตั้งใจว่าเฮา
ครับผม
สิได้นะ
โอ้
ไปกินน้ำ
ครับ
ได้เงินน้ำ แล้วก็ได้ความสวยงามที่แม่ชอบ
ได้ความ สวยงาม
แม่น
ได้ความชอบนำนะแม่เนาะ
แม่น
โอ้สุดยอดเลยเวลาเฮาเฮ็ดอีหยังแล้วมันได้มันเฮ็ดได้จังซี่มันก็เกิดความภาคภูมิใจนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับและที่สำคัญว่าบ่ได้หวังว่าสิได้เงินก็ได้
แม่น
ครับผมเงินมาจากไสเนี่ยซุมื้อนี้ครับเอ้า
เอาเงิน อ่ามาจากอ่า ที่หลายก็คือขายสายพันธุ์คา
ครับ
เนี่ย คนมีคาตื่นเช้ามากก็ได้เงินย้อนคา
โอ้คนมีค่าถือต่อมาก็ได้เงินเลย
แม่น
ขายสายพันธุ์คาซุมื้อนี้ก็เป็นรายได้เลย
เป็นรายได้เลย
ครับมื้อนึงนี่ก็เป็นหลักพัน
แม่นมือหนึ่งเป็นหลักพัน
โอ้สุดยอดเลย แล้วนอกเหนือจากข่านี่มีตัวอื่นบ่แม่
อ่ามีกล้วย
กล้วยก็มี
แม่น
ปลูกหลายบ่ครับกล้วย
กล้วยแม่ปลูกอยู่ประมาณสิบ่หกสิบต้นอยู่บ่ฮะ
ครับ
นี่ล่ะแม่ก็ปลูกแซมไป
โอ้เนี่ยเห็นแต่ใบเนี่ย
แม่นจ้ะ
อุ้ยแมนเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อครับ ทุกตารางเมตรปลูกพืชไปเบิดเลย
แม่นปลูกแล้วก็มีบักพร้าวบักพร้าวแม่ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว
บักพร้าวก็เริ่มมี
จ้ะ
มันแนมบ่เห็นต้นดอกพี่น้องเพราะว่าหกไปเบิดทั้งคาทั้งกล้วยเห็นแนมต้องแนมหายอดเอา
แม่น <laughs> มันอยู่นำกันได้เนาะ
ครับผมปลูกใส่กันเลย
แล้วมัน ปลูกใส่กันให้มันแบ่งพื้นที่กันเอาเอง
โอ้บัดยามฮอดมื้อใดมื้อหนึงจังซี่คาเฮาออกออกไปเบิดสวนมันก็เหลือบักพร้าวไม่ยืนต้นต่างๆนะแม่เนาะ
แม่นจ้ะแม่นแม่น
ครับช่วงแรกๆเฮาก็กินพืชกลางๆไปก่อนต้นกล้วยต้นคานะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ
แม่นเบิ่งบักม่วงแม่
โอ้ สุดยอดเลยสายพันธุ์หยังแม่เนี่ย
อันนี้อ่ะแก้วขมิ้น
ป๊าดข้างในยังหลายคัก
อันนั้นแก่ละ
ครับผมขอท่าแห้ง
พร้อมกินได้
เหมือนต้นนี้มันบ่แม่ตะกี้ว่างๆอยู่คือสิแม่นว่างๆนะแม่เนาะ
แม่น อันนี้แม่ส่งให้ลูกค้า
ครับ ครับ
ค่าสายพันธุ์ยักษ์อันนี้ส่งให้ลูกค้าแล้วเศษมันที่บ่สวยน่ะ
ครับ
แม่เก็บมาปลูกเอาเอง
ครับ เก็บ
ไว้ถ้าเป็นสายพันธุ์
โอ้อันไหนที่เฮาคัดทิ้ง
แม่น
ก็เก็บมาปลูกไว้เบิ่ง
แม่น
ปลูกใส่หม้องว่างๆนี่ละ
แม่นปลูกใส่หม่องว่างหม่องใดว่างแม่ปลูกเลย
โอ้ครับครับบัดนี้แม่ได้มี วิธีการเว้นระยะไว้บ่ว่าต้นไม้สมมุติอันต้นบักม่วงนี่เฮาสิเว้นห่างออกมาจักเมตรค่อยมาปลูก
เว้นสมมุติว่าแม่เห็นกิ่งม่วงมันโผล่ออกมาแบบนี้แม่ก็ยับออกมา
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าบ่มีหยังกีดแม่ก็ปลูกไปปกติ
เหมือนจังซี่เนาะแม่เนาะ
แม่น
เฮาต้องเว้นระยะบ่ให้เขามากีดกันเกินไป
แม่นเว้นให้แสงแดดเขาต่างคนต่างมีแสงนะ
โอ้ ต่างมีพื้นที่
แม่นพื้นที่ของเขา
เฮา เฮาปลูกหลายอยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องเว้นระยะไว้นำ
แม่นจ้ะ
ครับผม
ถ้าส่งถ้าส่งบังแสงแม่ก็ขุดขายก่อน
อู้ ครับ ขั้นตัวใดส่งบังแสงอันไหนที่มันยับมางามกันจังซี่เฮาก็มาขุดออกขุดขาย
แม่นขุดให้ลูกค้าก่อน
ครับผมตอนแรกที่แม่เริ่มเฮ็ดเกษตรนั่นปัจจุบันนี้ค่าเป็นพืชเสริมจะสร้างรายได้หลัก ที่เฮาเฮ็ดแรกๆแม่แม่ได้คิดบ่ว่าเฮาสิเอารายได้จากตัวนั้นตัวนี้หรือว่ามันมาเอง
บ่บ่แม่บ่คิด ตัวนี้คือบ่คิดเลย มีแต่คิดว่าเออมันงามมันเขียวดีทดลองเบิ่งกันนะ นั่นล่ะผลานิสงส์ที่แม่คิดแบบนั้น
พลานิสงส์
แม่น
แม่นหยังล่ะพลานิสงส์ครับ
เอากับผลตอบรับที่เฮาแบบว่า
อ๋ออานิสงส์
ใจบริสุทธิ์แม่น
โอ้ครับ
เฮามักความเขียวเด้
ครับผม
ปลูกซะก่อนเถอะว่าไผสิว่าจังได๋ก็ขอปลูกซะก่อน
ไปสิว่าจังไดก็สิขอปลูกซะก่อน
แม่นปลูกซะก่อน
ครับบ่ได้คิดว่าอันรายได้สิมาจากข้าวบ่ได้คิดว่ารายได้สิมาจากต้นกล้วยต้นบักม่วง
บ่บ่คิด
เฮ็ดไปก่อนเลย
เฮ็ดไปก่อนให้ได้ปลูกให้ได้ดูแลมันซะก่อนจังซี่นะแม่ว่า
ครับ ห้าปีเฮ็ดมานี่รู้สึกเบื่อรู้สึกท้อกับอาชีพเกษตรบ่แม่
บ่บ่ท้อ
ครับ
มีแต่อ่ามันไปหน้านะ
อยากเฮ็ดไปเรื่อย
แม่น
โอ้ มีตั้งแต่อยากเฮ็ดอีก
เฮ็ดไปเรื่อย อยากเฮ็ดอีกไปเรื่อย
คันแม่นมีที่อีกจักยี่สิบไร่สิเฮ็ดเพิ่มบ่ครับ
โอ้มันหลายโพด <laughs>
โอ้พื้นที่ที่ไร่ซุมื้อนี่ก็พอดีเฮ็ดแหละ
สี่ห้าไร่นี่ก็โอเคอยู่
ครับที่หาอะไรก็
พอดีพอดีเมื่อย
กำลังพอดีเมื่อย
แม่น
ครับท่านนี่ก็หดน้ำวนเป็นอาทิตย์จนบ่ได้เซาเมื่อยเพราะแห้ง
แม่น วนเป็นอาทิตย์
แม่เฮ็ดอยู่กับไผครับปัจจุบันนี้
เฮ็ดกับพ่อตาพ่อใหญ่
ครับเฮ็ดกับพ่อใหญ่สองคน
สองคน
ครับผมบ่นี้น้ำที่ดูดมาหดในสวนทั้งหมดนี่เอามาจากไสแม่
อ่านี่คือ พลังแสงอาทิตย์แม่แม่แม่ดูดจากนี่ไปปล่อยในสาพักไว้ในสา
ครับ
แล้วดูดอ่าขึ้นจากสาใส่ใดนะขึ้นขึ้นหัวถัง แล้วก็เฮ็ดว่าวปล่อยจากหัวถังลงขึ้นมาพี่
ครับเบาซื้อสนามบาดาล
น้ำบาดาล
สูบไปพักลงสาดูดขึ้นแท่งแล้วก็ปล่อยเข้าสวน
แม่น
ครับผมระบบน้ำแม่ปัจจุบันนี้เป็นยังไง เทียบเป็นหัวสปริงเกอร์บ่ครับ
บัวแม่ใส่ยางหด
ครับผม
หมายถึงแม่เสียเฮ็ดว่าวเฮ็ดว่าวปิดไว้อยู่ทุกจุด
ครับ
เวลาแม่เห็นหม่องใดมันแห้งแม่นบ่
ครับ
แม่ก็ใส่วิธีเสียบสายยางแล้วก็เปิดว่าว
มาหดเอา
หดเอาเลี่ยงที่จุดที่ว่ามันมันแห้ง โดยมากแล้วส่วนหลายสิปล่อยพลังแสงอาทิตย์ไปนำพื้นดินมันสิซุ่มไป
ครับ
คันกอใดมันบ่ถึงมันเขินน้ำแม่จังเอาสายยางมาเสียบแล้วก็ไปซ่อมหดเอา
โอ้ส่วนมากเราซื้อเขาสิเปิดน้ำให้มันหลากพื้นที่เลย
แม่น
โอ้น้ำหลายเนาะแม่เนาะเป็นพลังแสงอาทิตย์เราบ่ได้เสียเงินค่าไฟ
น้ำ แม่นน้ำหลาย แม่น
ใส่เต็มที่เลย
ใส่เต็มที่
โอ้เปิดใส่เขียวๆงามเลยบ่ได้หญ้าเขาเปิดใส่จั่งสัญญาสิบ่ขึ้นตายว่าบ่ครับ
ขึ้นแน่นอนหญ้า
ขึ้นเฮาก็โศกเอา
แม่นใส่โศกแน่ใส่เฟี้ยงแน่
ครับของแม่อยู่นี่ก็สิเป็นไม้ป่าก็มี
ไม่ปลา
ปลูกไปนำ
ปลูกไปนำ
ครับผม
อันนี้ อ่าว่าคิดว่าสิเอา อ่าเชื้อเห็ดมาใส่ไหม
ให้เป็นป่าเห็ด
แม่นให้เป็นป่าเห็ด
ครับปลูกป่ามาจากปีแล้วแม่คืองามนะครับ
เอ่อประมาณ ห้าปีเต็มที่ห้าปีนี่แหละ
โอ้แสดงว่าเริ่มต้นแรกๆนี่เริ่มปลูกป่ามาก่อน
แม่นเริ่มปลูกป่าสะก่อนครั้งแรก
ครับผมแม่เริ่มต้นเฮ็ดเกษตรตอนแรกจากตะกี้เป็นไร่นา
จ้ะ
ครับ
เป็นไร่นา
เฮ็ดจั่งใดแหน่แม่ได้ปรับไร่นามาก่อนบ่ ได้ถมดินบ่ครับ
อ่า บ่บ่ได้ถมนี่นี่ดินพื้นเดิมล้วนๆ
ครับ
ก็ได้ปรับปรุงแหน่ก็คือเฮ็ดให้ เฮ็ดให้คูแท้เฮาบ่มีแค่นั้นน่ะ
ไถดันคูแท้ออก
แม่นดันคูแท้ออก
ไถดันคันนาออก
แม่น
บัดนี้ตอนนั้นหลังจากที่เราดันคันนาเซาเฮ็ดนาเอาอิหยังมาปลูกก่อนหมู่แม่
เอ่อเอาต้นต้นยางนาแล้วก็ต้นสัก
ครับ
ต้นพะยุง
ครับ
ไม้ไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งนี่นะ
ไม้ป่ามาลงก่อนเลย
แม่นไม้ป่ามาลง
ครับผมเป้าหมายตอนนั้นที่อยากเริ่มเฮ็ดเกษตรตั้งไว้ว่าจั่งใดครับ
เอ่อตอนนั้นพ่อตาเป็นคนริเริ่ม
ครับ
หมายถึงพ่อของแม่นี่เพิ่นเป็นคนเฮ็ด
ครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมา แม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเพิ่นคือขยันแท้ เดี๋ยวตนเพิ่นน่ะนะ
ครับ
แม่ก็เลยโอ้พ่อแม่ก็มีจั่งซี้ก็เลยมามาเริ่มเฮ็ดซอยเพิ่น แต่ว่าเฮ็ดครั้งแรกแม่อัดเข้ามาคือข่านั่นแหละ
ครับผม บัดมาเริ่มเฮ็ดก็คือเอาข่ามาอัดใส่อัดใส่เลย
แม่นอัดใส่อัดใส่เลยแม่ปลูกอย่างเดียวตื่นเช้ามา
พอไงเราปลูกต้นไม้ผลไว้แล้วมาปลูกเบียดเพิ่นเลย
แม่น
จนซุมื้อนี้เห็นแต่กอข่า
แม่นเพิ่นเลยล่ะเพิ่นเลยว่าเอ้าสั่งข่ามาหยังหลายแถมาปลูกเอ้ามันสิบ่ขวางหม้องตัดหญ้าแท้มันบ่ได้เกิดนำดอกหญ้าแม่ว่าจั่งซี้
ครับผม
สิเอาเฟียงมาโผมัน
โอ้ฮู้แล้วฮู้หลักการแล้ว
แม่น
ครับผมแสดงว่าหลังจากไม้ป่าไม้ผลปลูกไว้ไปเบิ่งข่ามาไปเห็นแนวทางการเฮ็ดสวนข่า
แม่น แม่นแม่เบิ่งในคลิป
ก็สั่งมาปลูกเลย
ของ ของอันบ่าวนิวไง
โอ้ครับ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 
นั่นล่ะ เห็นบ่แม่สะสมเฟียง
ครับ
สะสมขี้เห็ดสะสมขี้งัว
ครับ
ผู้อื่นเขาสะสมทองแม่สะสมขี้ว่า
อุ้ย
<laughs> ขี้ขี้ขี้ทุกชนิดเลย
ครับผม ฟืนสะสมทองแม่เอาผู้ใดมีขี้งัวขี้หมูเอามาเลย
แม่นแม่รับซื้ออย่างเดียว
เอามาสะสมไว้
<laughs> แม่น
โอ้เอามาเฮ็ดหยังกับแม่
เอามาเฮ็ดฝุ่นนั่นแหละเนาะใส่ต้นไม้
ครับ
หม้องใดมันบ่เขียวบ่งามแม่ก็ใส่
ครับผม
เนาะ
สุดยอดเลยนี่แนมลงมาข้างล่างแม่นเบิด
มันบ่ละลายแม่น จากดินดินทรายแดงๆแหม
ครับ
เห็นบ่มันเป็นสีดำไปหมดล่ะ
ตอนนี้เป็นสีดำ
แม่น
เริ่มกำขึ้นเรื่อย
แม่น
ครับผม
บางครั้ง
เริ่ม
แม่ก็ให้เด็กน้อยมาเทใหญ่เวลาฝนตกมันจะอาบพื้นไปพูนลงที่ต่ำ
ครับ
ดินมันก็ล้วนละ
โอ้ใส่หลายบ่ผิดนะแม่เนาะ
บ่บ่คิด
สุดยอดเลย
นี่เดี๋ยวบักกล้วยแม่พันธุ์เขียวพระเทพ
ครับ กล้วยเขียวพระเทพ อันนี้บักพร้าวก็เห็นแต่ยอด ลำต้นนี่บ่เห็นเลยอ๋อกำลังแตกจันทร์แล้วตอนนั้นแม่ ห้อย นี่บอกความสุข
นี่
ได้ความสุขแล้วนี่แม่
แม่นแต่ว่าทางคุณเนี่ยมันกวาง
โอ้แค่สิเกือบเป็นผมคอไปกิน
แม่ว่าสิว่าอยู่จับไป
เกือบเป็นคอไปกินนะพี่น้องอันนี้คอมาเต็มมืออันนี้น่าจะเอาไปกินนะครับ คุณ โอ
ว่ามัน้กินเป็นตะคนเนาะ
ครับผม
กระรอกมันก็อยากตัวนี้
เป็นอาแซ่บอยู่มักม่วงฮอลแลนด์อ้วนมะละกอฮอลแลนด์ เป็นตะหวานแซ่บซะแม่เนาะ
อันนี้ข่าพันปี
ใส่ครับ
นี่เป็นยัง
ปาด
เป็นยังจังมาพันปีนี่แม่ แม่มัก ค่าเกษตรแดงไงมันบ่ขึ้นโค่นแหม
ครับ
ยิ่งโดนยิ่งนอยาวนองามนอใหญ่เห็นบ่
ครับแม่
นี่แหละแม่มักคุณสมบัติของเขา
แห้งไงไปน่ะ
แม่น
ครับเป็นยังคืออั่นคาพันปีตะกี้ปลูกกล้วยใส่แล้วมันไปพันปีกล้วยเตะ
<laughs> ข่าพันปี
คาพันปี
แม่ทดสอบไหม
โอ้ย สุดยอดเลยเดี๋ยวขอหาแนวห่อของเงินฝากแม่ก่อนนี่ครับ มันเริ่มถือบ่ได้แล้วมันรุดควนแล้ว <laughs> นี่ตอนนี้ก็เป็นแถวนี้ที่เห็นได้ชัดก็คือแถวบักพร้าว
แม่น
แม่ก็แซมต้นกล้วยใส่
แม่น
ครับผม โอ้ใส่พื้นที่นี่เกิดประโยชน์คักเลยนะแม่เนาะ
เกิดประโยชน์
มาทุกตารางเมตรว่าหันกับคาอันนี้ก็เป็นกล้วยเด้อครับเดี๋ยวหาอะไรเฮายางมายังบ่ได้เศร้าหม่นอยู่
<laughs> แล้วแถวนี้กล้วยนี่
อืม
นี่
โอ้นี่แถวกล้วยปาด
แม่นมันถอกความกันเลยนี่
เลี้ยงกันสางลางอยู่พี่น้องครับหากอหาเครือ
แปดเครือ
แปดเครือแถวเดียวคอรอนี่นะครับ
แม่น แปดเครือ
เว เวลาทากล้วยเฮาสุกแล้วสิเฮาเอาไปขายใส่แม่
อ๋อเพิ่นทอดกล้วยเดี๋ยวเพิ่นมารับนะแม่
ครับผม
รับไปอันทอดขายอยู่ตลาด
โอ้ แม่ค้าทอดกล้วยมารับ
แม่นจ้ะ
แต่แรกๆเฮาปลูกไว้เฮ็ดจังไดแม่ค้าเขาจังมาหูว่าเฮาปลูกครับ
อ๋อเพิ่นมาซ่อมรถ
เพิ่นมาซ่อมรถ
เพราะว่าบ้านแม่เป็นร้านซ่อมเพิ่นเลยเห็น
ครับ
เพิ่นเห็นกล้วยมันงามเพิ่นเลยว่าเพิ่นสิมาขอรับประจำ
หันลงมาท้ายสวนนะแม่เนาะฟังนี่ ท้ายสวนหมองนี่ก็เป็นสระปลา
สาป่า
เลี้ยงปลาอย่างเนี้ยครับ
ปลาตะเพียนกับปลานิล
ครับผมบ่อึดปลากินเลย
บ่อึดดอกปลากิน
ครับหลายแห่ง
หลาย
สุดยอดเลยแนวปลูกใหม่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อนะครับอันนี้เป็นคู่สระ คู่สระก็เต็มคือกัน
เต็มคือกันมีบักนัด มีกระทกโลก
ครับผม
มีทุเรียน
ผักหอมเปรย์
แม่น
บักเสี้ยนท่อ
แล้วก็บักเงาะ
ครับบักเงาะก็มี
แล้วกล้วยหอมเตี้ย
จักปีแล้วครับแม่ทุเรียนนี่
ทุเรียนนี่สิบ่สี่ปีกว่าเข้าห้าปีละ
สี่ถึงห้าปี
สี่ แม่น
ปีนี้มีต้นออกดอกแล้วบ่ครับ
ยังยังยัง
ยังอยู่
กำลังรุ่น
โอ้กำลังรุ่นปีหน้านี่ผมมาได้กินแท้ทุเรียนครับ
ได้กินบ่ฮะ
ซื้อกินเอา
โอ้ยมันได้กิน <laughs> คันซื้อกินได้กินแท้เนาะ
ได้กินซุปปีแล้วที่แม่ ป๊าดนี่ครับว่าผมสิว่ามันสิเศร้าได้ซื้องามแห้งเลยครับทุเรียนเพิ่นพี่น้องครับ สุดยอดสี่ปีคือกันว่าแม่ต้นนี่
แม่นปลูกพร้อมกัน
ผมว่าปีหน้านี่จังไดก็ออกดอกเด้อแม่นี่เด้อครับ
ออกบ่ฮะ
ออกแม่ออกครับจ้างหมอลำไว้โลด
แม่ภาวนา จังว่า
ครับทุเรียนออกดอก สุดยอดเลย สุดสุดนี่นะแม่เนาะ
สุดนี่
สำหรับสวนด้านล่างก็จะเป็นสวนคาล้วน
แม่น
มักเซียนท่อก็กำลังออกหมากนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ผมปลูกมาสามปีกว่าบ่เป็นหมากแม่แม่เซียนท่อนี่แม่
บัก บักไฟอยู่หันย่อยยำยางอยู่น่ะ
อยู่ไสแม่
นั่นเด้
โอ้แม่นอีหลี ย่อยย้ำยางอยู่เป็นพุ่มเป็นพ่วงอยู่
แม่น
หันไปไสก็มีตั้งแต่ผลหมากรากไม้นะแม่เนาะ
แม่น
ครับปัจจุบันนี้พอใจบ่แม่กับการปรับที่หน้ามาเฮ็ดสวนนั่นสิครับ
พอใจอยู่
พอใจเลย
แม่นจ้ะ
คิดว่าคือถูก
คิดถึกอยู่
ครับบัดนี้เป็นจังไดม่วนนี่บ่เฮาอยู่กับจังซี่แม่
มันก็ได้กินนะ
ครับ
ย่างไปย่างมาพอกล้วยสุกก็ได้กิน
ครับผม
บักนัดสุกก็ได้กิน
อืมบ่ได้กินตั้งแต่บักฮุ่งเลยมาหั่นล่ะ
<laughs> หนูกินนี่จ้ะ บักไฟกำลังสุกนะ
ครับผมบักไฟก็กำลังสิสุกอีก
แม่น
แม่ว่ามันต่างกันจังไดจากที่เคยเฮ็ดนากลับมาเฮ็ดสวนผสมจังซี่ครับ
มันต่างที่ว่าผลไม้ทุกอย่างที่เราปลูกอ่ะมันได้ผลผลิตแล้วเราก็ได้กิน
ครับ
ถึงว่าเวลามีพี่มีน้องมา เราได้กินแล้วเราก็ได้แบ่งเพิ่น บางเทื่อก็ได้ขาย โดยเฉพาะข่านี่มันก็เป็นอาชีพหลักไปเลย
ครับ
อัตโนมัติของแม่เลย
กลายเป็นรายได้หลักเลยจากความชอบ
แม่น
จากความอ่อนซ้อน
แม่น
สั่งมาเขียนเขาปลูกงามกับอ่อนซ้อนนำเอามาปลูกเบิ่งกันหน้าว่าติ
แม่น ออนซอนนำ แม่น
ไปไปมากๆกลายเป็นรายได้หลักเลย
แม่น กลายเป็นรายได้หลักที่ว่าเรา เรามี เพราะว่ามันงาม งามแล้วผู้อื่นเพิ่นต้องการที่สิปลูก
ครับ
มันก็เป็นรายได้
เขาก็อ่อนซ้อนคือกันกับเฮาอ่อนซ้อนตอนแรกกันละ
แม่นจ้ะ
บ่คิดเลยว่าตอนแรกเอาข่ามาปลูกสิได้จับเงินล้านเจ้าซุมื้อนี้
บ่ บ่คิด
บ่คิด
บ่ บ่คิด
ได้ตอนนี้ได้จับแล้วบ่เงินล้านครับ
อันยัง <laughs> กำลังบืนใส่อยู่นี่ <laughs>
<laughs> เหมือนใส่เอาเอาเอาให้ได้ครับแม่เดี๋ยวนี้ก็มีขายที่กันมีจำหน่ายสำหรับพันธุ์ข่า
แม่นจ้ะ มีจำหน่าย
ครับผมเอาพี่น้องผู้ใดเพื่อสนใจอยากอุดหนุนได้แม่ขอช่องทางหน่อยครับจักหน่อยหนึง
เอ่อ ช่องทาง อ่า YouTube ก็จินตนาโคตมะ
ครับ
อ่า แล้วก็ Facebook ก็จินตนาโคตมะคือกันจ้ะ เบอร์โทร อ่า ศูนย์เก้าเจ็ด สามสองหนึ่ง เจ็ดศูนย์สองเก้า อ่า ลูกค้าหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่อยากปลูกสองไร่สามไร่ สายพันธุ์เรามีรองรับ
ครับ
มี มีหลายจนปลูกพอพู้นล่ะ
ครับผม
จ้ะ แต่ว่าให้เขามาเบิ่ง เขามาเบิ่ง เขามาเลือกเอา มันจิ สิ สิถูกใจกว่า
มีหลากหลายสายพันธุ์
แม่น มีหลากหลาย
ซึ่งข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าด่างยักษ์ก็มี
แม่นจ้ะ
ข่าหยวกก็มี
จ้ะ จ้ะ
แดงน้อยก็มีคือกัน
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครบเลย
ครบเลย
ลองทักเข้ามาสอบถามเบิ่งครับพี่น้องผู้ใดสนใจเอาสำหรับมื้อนี้แม่ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
สำหรับแนวทางดีๆในมื้อนี้นะครับเด้อ
ขอบคุณเหมือนกันจ้ะ
ครับผมขอบคุณพี่น้องเฮาครับที่ติดตามรับชมรายการมาจนฮอดช่วงท้ายนะครับเด้อไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ